那那等我呢，我跳开了呀。
ว่าเลย
ตาเคยดูแลทีไม่มาเคย
เลย
มาเคหมุนนอนดอนมาเอเปียมอ
แกผู้พอพอเลยเลย อืมผู้พอพอมาเลย บอส ว่าแล้วแกนี่แล้วแกฮะแล้วแกผู้พอพอกว่าได้เนาะนี่ยเดที่ดอลลาร์ตากดอลลี่แต่นี่ยไปให้อ้อมเมเลอผือเมาเนาะ เอาไปจอเดเดเฮียวว่าชอดเบ เออก็พอชอดเอาไป มันเนี่ยบ่เนาะบ่เดมอสู้เราไปแล้วมาฮะเลยคลอรมีลิว่าตอพอระเกเอาไปตะเจตะเมพอเนาะ เลยเลย จอเดเดจอเดเด ดอเราชอญาเลย โอ้ชอไปตะปีอยู่แล้วนะ
อืม เขาบอกว่า
พันเฮเบ้ไป
บอกขันฮะเนี่ยมาหมันเลยกินนะ อาขันมาเข้หมุนเนาะ
อืม
เอาไว้ดูปุ๋ย
nó thì thôi là nó
ปุยลิกิเนาะ
ปุ๋ยลิกี้หรอเว้ย
ไม่ใช่เลย
nè rồi nó mà cho rồi
แต่ทีเล่นทีล้อมหาเรื่องนี้ป่ะ แต่ทีเลย
ôi
ไม่ต้องเอาไปมาทีเลย nó còn bảo thích ở làm cửa
โอ้มันก็จูบไป ไป
ở thì là thì
ตัวนี้
嗯，还呢？
นั่นไก่ชิไก่ไม่เบกอย่างนี้เลย
啊？
แต่เดี๋ยวน้องเฟกจ้าหน่อยเงี้ยหรอ
แต่มาเฟกจ้ะ ไม่ขอมือเนาะ
เอาไป
ตอนโดนโดนเลยเนาะ
อืม
เอาว่าไอ้ยาสิ มันก็ฉันอยากปีดีเนาะเอาสิ
ถ้าพอเลยก็เปิดแล้วเลยปวด
nó còn còn cho
เอามูให้ตีแล้วมันเลย
นี่บอกไปไปบอกบอกเราพอเดี๋ยวฉันเนี่ย แกไปไปพอ
อ่านชุกเลย
เลยเนาะ
อืม
เจอไม่ยี
พอแล้วเราพอแล้วเราเว้ย เนี่ยมาแล้วอุตจี
เฮ้ย
มือปลาพอที่ไหนเออเดี๋ยวสามียาพอเลย
กบที่พูดไป
你个死呢？
อืม
那么还有呢？
然后呢，不是皮肤这个，麻烦了你看。
เพมัน
ลูกพี่พอดูเอาวันนี้ลูกพี่ลูกพี่
qua làอุตจีซอที่เนาะ
เลยอะไรรุ่นน้องรุ่นน้องเลย
เจ้าเมลี
那那等我呢，我抽开了呀，
我做姑娘了。
我找回来呀。
那背着你不会叫我了。
啊，对对吧？那这不用马给他钱嘛。
别别别别了是吧？
Ke pupu po sola li sola li kayaknya.
พอมาโซเวกรก อยู่บุราติยอร์เจ
พอระกะนี่มมีละนะปุปpo เอาโซดแต่จอลอดปุขอระอีกไง
เอาละ <laughs> อีพอกรอแล้วเหรอเนี่ย <coughs> ยี่ได้พอละนี้โถ พอเราโอ้ชินละแค่ละ
你这边的不啊，过来，
มาโบล่ะ
呀，
พี่บัว เฮ้ยพูดว่า
อันเฮว่าพี่แกยะ
那些外头马屁
Ta lò lên nào pu pu
啊，去呀，
สมมติเจ๊กัน
Ta mô số lò đi.
嗯，你就是个，来来来来。
ทำงานหล่อลี่เลย มันมีอะไร 哇，那么贵呢，不不不，เลยเราไปเพิ่มมาเนาะ เพิ่มมาก้าวไปได้ พอไปแล้วที
ทำได้เลย ไอ้ตอนนี้พอตาตะวันก็คนบ้า
เดี๋ยวนะ
นี่ก็ละ
ที่ลอเลยปุ๊บปุ๊บ
เพื่อจะ
ดอกโกนนะ มันบ้าคุยอะไร
ดอกกูมากะว่าดอกเวกเปิดเนี่ย
คุยอะไรจูเรื่องคุยเวลาได้ช่วยเราแกอะไร อะทอมแอนเจอรี่เลยแต่เดือด
ความโหราทีนะ
ไม่อะไรนะกูอังกฤษแปลไม่มีหึ
ที่ก็เปิดนี่อ่ะอะไรก็ปุยเจชาเ
ไม่มีหมายอะไรไม่มีกูเอาคนแปลหึ กูเอาคนกินเราเน่ละวะไม่เป็นไร เออปุ๊บปุ๊บว้าน้ำมูฮาเลยน้ำมูฮาเลย
แต่คือเดี๋ยวละทีไม่ไม่เคย
เลย
มาเคหมุนนอนบอลมาเอเปียมอ
กันละเลยนะปุ๊บปุ๊บบักกินโจ้เว้ย แกปุ๊บปุ๊บเลยเลย โอ้ ไปเดินเนาะ กันละเลยกันละเลยเพลบอเลยเนาะเว้ย อืมปุ๊บปุ๊บมาเลย บอสีเลย บอสีงานงานเนาะ ไปเดิน ท่านมูตันเนี่ยสลายเลปเก เออเนี่ยเนี่ยมูดาที่ไหนอืมเอ๊ะเลยกี่ล่ะ ป่าเบอร์เราโคตรเพียพอดาดูออลี่เลย
มาทีเลยโอเคบ้าแต่ก่อนเราจะบอก ที่อันนี้นี่
เนี่ย对，这个拉比拉卡里的，没啦没啦。
แกปุ๊บปุ๊บจอละลีจอละลีเล่ละละเว้ย อืม น้ำมันกุ้ยเว้ย โจพอดกรีเลย
Kaba chaki dia. Makarona bom. Mama la la shada ya.
ကဲပပွားဘူလာမေလီဘူလာမေလီတာအော်နာပပွားဖောအီလာတာဒွေတာထောဟိုဒါဒီစာဒါအဘဒုခသနော်လေလာမီလေရလာရလာပြန်နော်
你说好了，
ကဲပပွားဖော
那个路都去吧。
မဲရလာရလာ
เออตัดเบนเตก็เลยคุยนี่ตัดมีตอนอดีคีละ
เด็กขี้ลาเลมอนนั่นကဲပပွားပပွားကမဲအထီလာနော်ရလာရလာဟိုနော်
อืมเอาช่วยช่วยช่วยจัง
嗯，好了好了。
เออเนี่ยพยานเราก็เป็นอ้อมือนะก็ไม่ได้
ပွာ လေဘေ
嗯，好不够了。เนี่ย
လဲကြ
那边嘛，我这是可能你看看那黑。
ဝါချီဘောလာဖလာလော အတေ ပပွားပ
我做这个我做要味道。
ဝေရ
但味道把味了呢。
จ้ะ
အော်မဲဝီပါတော့ချိုကေဝါရလဲနော်ဘကလိုက်ပပွားပ
嗯。
အညာကပရမကိုอ่ะ
Ke puli ma kuri abu ba.
နော်
ก็ปยาวิปอเหรอ
အ ဘောဘောနော်
อาทีบันที่บอถึง
ဝါလေပဒေဒေရလေ
我老靠吃这的。
ပါတော့နာဘဲလာပါဒါ
没来多，把对毛了。
แต่มา ยาฮอยาฮอဝါလေဖမဘလလာလေကျနာ
Kita kawe lah. Yo awa bot lu.
我让我，我
เชื่อวิเหรอ
我网上那不死了。
มาชกเกตยหรือปอต่อ ถ้าก็วิดียันได้
อืมเราจะรู้ตัวเลย
ออดาเชนอบุวันเด้ ว่า คุมเดละ อีซ่าเนี่ย
จะคือแค่แค่เบี้ยวเลยลำก็
嗯，你说很，你说哦，老大。
你这发不啥子？我明白了，跑回来陆地呢，我慢慢传呢。该谁来体检？
啊，不要吧呢？
嗯，嗯，we go to
那会多点钱呢？
嗯。
那个落了没没会得钱吧呢？
Dạ, bơ bơ bơ. Ừ, là tí lạ. Ừ.
แต่มาปะบ้อมฮะที่หล่อนนออาเก
มันก็เราพอได้
À,
นอนมีพอพอได้เหลือถอดเนี่ยอันเก
Dạ.
没来呀？
嗯，
没来哩。
เลย
哦，没来的十万难了。我有找个不来个来，
เดี๋ยวจะปะคีปูสู้น่ะ
找个不来。
กว่าเนี่ย
嗯，mà nó mà nó dễ bà bừa.
อืม ว่าวีรปว่าปะปะปะไม่บาดก่อนเลยเดปุ่นเนาะ
嗯。
那你在什么桥吗？
嗯。
那那那那个
马上就白的。
嗯嗯。
啊，不是不是那个。
啊，不要啊，路 上 过不过，路上啥过过。
Bla ba am ba po.
แต่ อ๋อ วิลบ่มันเนาะภายในชอนอย่าง
这个，这个，
这个，
嗯，这个那个，
มันบ่เลย
嗯。
嗯。Có gì thế?
嗯嗯嗯
ที่这个那那那路边啊。
嗯。
嗯。为了把头拜拜。
那个钱把了啊。
你那样么个？嗯。这个么做了么呢？
嗯。
那我们做爸爸哭，那我们专门还在爸哭。
嗯嗯。
我那个结果着，我们快那个毛要去，
嗯。
那年吧，每年都会接到。
呃，巴黎，
那样嘛结婚。
未来的话。
巴黎。
อ่า อืม อืมก็ไป
พอได้ก็ไปเอาผ้าวิ่งเนี่ย อยู่อยู่บ่ล่ะ
เอ้โมโยโย่ปุยมากาคาตัวอี
อืม
คาบลีกดาวาที่เดละเตปู
มันก็ แล้วดิ
ตีแล้วก็ตีมา
เดี๋ยวเรากินข้าวแล้ว
บ้านมีน่ะ
อืม
โอ้ยบ้าน
บ่ลูกแกบ่เชลนะบ่
อืม
อะเตเชอดีละตะเตอร์วันมั้ง
真的。
อะเชอกุยกวนละเอาวิได้ไง ตะเตอร์ไว้กี่ข้าวเอาด้วยเลย
โอ้ย นั่นมันก็เธอคนบอกว่าแค่หรือก็อย่าใจแล้วบอลลูนเธอบอลนี่นะ นี่ก็เจอเลย
อืม
บ้าข้อที่ข้อจอเลย
นู่นบอกเราบอกว่าเราจะว่าเธอ
นั่นนี่บ้านนั่นโตเลยเด้อเขาเจ้านี่ละ
อืม
เชอเล่นรถเป็นละชั่วโมงวันเด้อ
บอกวิ่งอ่ะ
ฮาวิ
มันคนหน่อยไม่เลยป่ะ
อือ
ไม่เกิน
มันตักรอละ
ไม่ได้ตัวไป ดีก็เธอนะผม
เออตัดด้วยอ่ะ
ตาถ้าทอเลียเอง
น่าดู
ก็แบบ
ตัดด้วยอ่ะก็จั่ว
มันมาไปนั่นเลย ต้องมาหน่อยดิ อืมปากก็ตัวแล้วมัน มันเป็นแบบนั้นคือ
เข้มชัดที่จะไปเห็นเนี่ยเราจะไปจะ
อืม
อืม
เดี๋ยวดิ
ไม่เลย
บุบบัวตาอเมซี่ท่อเราตาเดี๋ยวนอกวัน ย่อท่อย่อย่อท่อมาตุงเนาะ เขียนเบื่อเบื่อแล้วนะเว้ย
เบื่อเบื่อ
เพราะว่าคนดูสิ
อืม วิกอมมา
มันไหนเกมี ที่ชมมัวเนี่ยนี่เนี่ยอุทิยภาษาเนี่ยอุทิยตอนเนี่ยอุทิยมั่วเลยป่ะ
妈那比那比。
มีภาษาเนี่ยนะ แล้วมั่วตีโซเนี่ย
嗯。
บ้าก็ได้
นั่นน่ะชาติเราพูดนะเจ๊ได้ป่ะ
嗯嗯嗯。嗯，我这个。
ชอย别的拍，ชอยน้องมา可以抽着呢。
เอ้ปุ๊บปุ๊บ
เนาะ
เนี่ยเดี๋ยวป้อมไม่วิ่ง
อ่ะเธอเนาะ
วิ่งก็ที่
ตัวนี้ได้ชมมุ่นเจ๊เลยนะ
ที่กลาง เลิกเว้ยเลิกเว้ย โอเคเราตัวเราโชว์ปะเนี่ยพอพอชอนยาเราบอกแล้วหรอ เว้ย เราสำหรับมือป่าด้วยแกพอรวยเลิกเด่นโอเคเที่ยวตอนนี้ไปอย่าช่วย
แกพอพอพอ อเมวิเลยเนาะว่าเวเดวิวิเชเชเฮเฮนะเว้ยเดี๋ยวสติบเลยจิเพราะว่าผู้พอกอกันเนาะผู้พอพอกอกันเดี๋ยวเลยว่าเรากว่าได้เนาะเฮเฮบาเลยไลค์ไม่เกแต่ไลค์บาไม่เก subscribe ไม่เกแต่ subscribe บาไม่เกเนาะเฮว่าเรากว่าซ้อมเนาะเดี๋ยว subscribe จะตะแกไม่เจเดี๋ยวไลค์ไม่เจบาเดี๋ยวไลค์บาเนาะเดี๋ยวไป บาจิบเลยจิเพราะว่าเนาะเลยคือกว่าซื้อเฮเฮบาวาทอโบเนาะเดี๋ยวดีต่อเลย ปกติมาเอาเราตั้งว่ามุคาโซญาเดี๋ยวเอาไปขอบเราเลยซื้อตากีตาบาแล้วเนาะคนไหนปกติดอลลาร์ตาเลยคิดว่าเราอยู่โชคบ้าตื้อแต่ตีปกปกกันเด้บ๊ายบาย